สวัสดีครับคุณผู้ชม Khon Surin TV นะครับ วันนี้ผมเดินทางไปหาลุงป๋องนะครับ เพื่อจะให้ลุงป๋องแปลปกฉลากลอตเตอรี่ให้ แล้วก็เปิดกรอบอาจารย์แม่นะครับ คุณผู้ชมหวังว่างวดนี้นะครับ ลุงป๋องกระซิบผมมาแล้วนะครับ บอกว่างวดนี้มีทีเด็ด นะครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วยนะครับไปเราไปหาลุงป๋องกันนะครับไปกันเลย
เขาได้
ไม่ได้พอไปวัดไปวาแล้วอาจารย์เนี่ยเต็มเต็มเลยล่ะเนี่ย
นะครับ
งวดที่แล้วเนาะ อันนี้คือ
35 35
อันนี้ยังไง235
ก็แล้วแต่มุมมองคน <laughs> ในตัว
อยู่ในวงกลมเนี่ย235
เรียงเต็มๆเลย
วางเราก็โอเคนะ
อันนี้ตัววาง35 38
แต่ไม่เด่น
แต่อาจารย์ไปเด่นวนตรงนี้เนาะเด่น
เด่นสีแดง
ก็วนให้หลงทาง
8เด่น วนให้หลงทาง
<laughs> ก็โอเคจุดนี้ก็จุดมาก็กลับไปกลับมาตัดสองตัวก็
อืม
ครับ
พอได้
ครับ
นะครับก็ ผมก็ไปพลาดฝัน M16
อืม
ปืนก็8 ปืนเก่ามันก็มา83ตัวเก่าเนาะ
ครับ ครับ
ครับ
ก็ถือว่าไม่พลาดหรอกแต่ว่าคอมเมนต์การคอมเมนต์ไม่ถูกตำแหน่งเท่าไหร่
อืม
แต่ตัวปูเราก็9ตัวเนาะ
อันนี้
เก้าอรหันต์เขา
ตัวนี้อาจารย์แปลออกมาจากไหนนะครับ
ก็จากปกสลาก
แปล
อ๋อตัวนี้แปลปกฉลากเนาะ
อาจารย์แม่บ่
ครับ ครับ
ครับ แปลปกฉลาก
ก็เบื้องต้นก็ รูปธงชาติผมก็ตี2 3 4 5เลย
งวดที่แล้วใช่ไหมครับ
ก็จับคู่เอา3ตัวก็อยู่ในนั้นก็บอกไปอย่างนี้ข้างใน
เนาะ
วันนี้เป็นเสือบ่
วันนี้เป็นปีนักษัตรที่ผมทายแล้วก็ส่วนมากเขาจะวาดรูปปีนักษัตร
ครับ
ซึ่งไม่เห็นลอตเตอรี่เราก็เดาได้ว่ามันต้องมีรูปเสือกับรูปบัว
ฟังเยอะๆนะครับ
ก็ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับก็จะมีลูกโป่ง มีลูกโป่งมีเสือ มีวัว ลูกโป่งผมก็เคยตีเป็น8แล้วจะมีดาวอยู่สี่ดวง ดาวจะมี5แฉก ถ้าจุดเด่นเขาจะมีแค่นี้เอง ถ้าคนตามผมประมาณ 2-3 ปีน่าจะรู้แล้วเริ่มรู้แล้ว ครับ คือประมาณนี้นั่นแหละ
ตัวนี้อาจารย์แปลหรือยังครับผมดึงออกมายัง
แปลแล้ว
ยังเนาะ
แปลเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าอันนี้ให้ดูก่อน
อ๋อดูตัวนี้
ว่า ส่งท้ายปีเก่า นะครับ New Year Ever นะครับ ก็ผมก็แปลไปแล้วล่ะ นี้จุดไฮไลท์มันก็ ถ้าตามแปล ลูกโป่งผมก็ตีเป็น8ละลูกโป่งอ่ะ
ครับ
ลูกโป่งตีเป็น8นะครับอาจารย์
แล้วทีนี้ปีนักษัตรของเราคือปีฉลูก็ ปีฉลูคือปีที่2ชวดฉลู2ปีขานคือปีที่3ทีนี้ 4 ดาวน่าจะมี4ดวง นะครับแล้วก็ ดาวจะมี5แฉกก็ตัวเลขน่าจะอยู่ในนี้หมดเลยลูกโป่งมี10ลูก0นี่คือแปลไม่ได้แต่ว่า ผมจะเอา8ใส่แทน แต่ใครชอบ0ก็ถือว่าเป็นเลขที่ต้องลุ้นไปชอบเป็นส่วนตัวคือชอบไปจัดไปได้
อืม
เป็นตัวกัน0คือเป็นตัวกัน คือผมไม่ได้แปลใส่หรอกแต่ว่าผมส่วนตัวปลายปีผมจะซื้อ0อยู่ประจำอยู่แล้วล่ะ แต่ว่าตัวเด่นผมคือจะอยู่ในอาจารย์แม่
อืม
นะครับอยู่ประมาณนี้ก็ ที่ผมจับตัวนี้ก็น่าจะเป็นปีนักษัตรเลยแบบ จับขึ้นมาบอกว่า
8 2 3
คือ เพราะปีฉลู คือเลข2เสือขานนั่นก็คือเป็นเลข3ก็2 3อะถ้าออกง่ายๆก็คือแบบนี้ไปเลย
อืม
เอาแบบง่ายสุดนะไม่ต้องคิดอะไรมาก
ครับ
เอาตามปีนะครับจะปิด จะแปรจะเพี้ยนกันนิดหน่อยก็ตรง ปีฉลูคือโคคือ9ก็ได้เพราะปีที่แล้วเขาก็ทำเป็นหนู ปีที่แล้วเราก็ถูกนะ ปีแล้วเป็นรูปหนูกับบัว ก็จะตีเป็น12กับ19ก็หวยออก19ล่าง ข้างบนก็ไปเชื่อมลูกโป่ง ปีฉลู2เชื่อมกับลูกโป่งก็เป็น628ปีที่แล้วก็โอเคนะก็จะเป็นยังไงก็แปลไปตามตรงเลยไม่ได้มีบิดพลิ้วเลย
เลขกรอบอาจารย์แม่
ตัวเลขนั่นคือส่วนตัวที่ผมชอบนะเฉพาะตามจริงมันแปลได้อยู่ประมาณ23 39นี่คือตัวที่ว่า
หนึ่งสอง
ตัวเด่นของวัวกับเสือ44หมายถึงว่าวัว2ตัวคือ4ขา
อืม
94ก็โค94ก็ได้ นั่นแหละมีประมาณ1 2 3 4ตัวนี้เป็นตัวชอบส่วนตัวต่างหาก นะครับแต่มีที่มาอยู่มันอยู่กับบันไดด้วย
แปลได้สี่ตัวบนลุงป๋องงวดนี้สี่ตัวบน
ก็ไม่รู้นะแต่ว่ามันเป็นอยู่ในทางบันไดที่ผมเคยเสนออยู่
ครับ
ว่าช่องนี้ยังไม่ได้เสนอเนาะ
ครับ
ยังไม่ให้ดูงวดที่แล้วก็ไม่ได
หมายถึงว่า 8 อรหันต์แล้วเหรอเนี่ย
้ เพราะว่า เลขงวดที่แล้วผมก็แปลให้บอกว่าจับเอา2 3 4 5คือจับคู่เอา
ครับ
3ตัวก็อยู่ในนั้นถ้าคนฉลาดก็ จะทำเป็นได้หน้าเขียน4ตัวแล้วตัดออกทีละตัวเอาตัวไหน เขียนทีละตัวแล้วตัดออก เพื่อกัด4ครั้งอะเลข4 ตัว
ครับครับ
อย่าให้มันซ้ำกันก็จะได้เป็นเลข3ตัว ก็ถือว่าเข้า
ส่วนมาก FC ที่ดูนานๆนี่มักจะแปลเองละ
รู้แล้วเก่งเก่งเก่งมาก
เก่งแปลเองละจับทางได้หมดละ
บางคนก็จับถูกแล้วเพราะว่า ผมจะชี้บันไดให้ดูอยู่ คล้ายๆบอกว่า ไหนเนาะ บางทีเราไม่ได้ให้ดูเลยไม่รู้มันต้องเป็นคลิป2บางคนที่สำหรับคนเริ่มเนาะ
ครับ
อืม
ถ้าคนอยู่ดูอยู่ประจำจะรู้ กระดาษไม่รู้ไปไหนแล้ว
นี่นำเสนอเป็นคลิปแรกเนาะ
คลิปแรก
อันนี้คลิปแรก
นี่ยังไม่เคยนำเสนอ
ยังไม่สรุปใช่ไหม
อันนี้ก็คือแกะออกมาแล้ว
แกะ
ถ้าของอันนั้นเขาจะคลิป2คลิป3เขาแล้วละมั้ง
อืม
คนที่ถ่ายประจำ
เนาะ
ของ ความเชื่อเพิ่น
เป็นไปแล้วสองคลิปใช่ไหม
คือผมจะมีช่วงอธิบายหรืออะไรอยู่ประมาณนี้
2-3 คลิปแล้ว
ครับ
ครับ
ถ้า FC ไปจำดูเลยจะรู้ว่าเอ้าไปไหนเนาะไม่เห็น
ให้มาให้ตรงนี้เนาะให้แปลตรงนี้เนาะ
คือแปลคือจะเป็น
ครับ แปลในวงกลม
แปลวงในวงกลม
แล้วก็คัดเลขออกไป
อาจารย์ยังไม่กลมวงกลมให้นะเนี่ย
คือถ้าคนที่ยังไม่เคยดูก็เบื้องต้นคือผมจะปล่อยอาจารย์แม่คือแปลปกไปก่อน
ครับ
ครับ
คือบางคนก็ยังไม่รู้ว่าอะไรอาจารย์แม่แบบนี้ ยังไม่เข้า
เรื่อย
อืม
คืออาจารย์แม่ที่มาคือเรา
ไหลไปทีละคลิปทีละคลิปทีละคลิปอย่างเงี้ย
พูดง่ายเราแปลปกลอตเตอรี่
ครับ
ครับ
ถามว่าที่มาเป็นยังไงถ้าไม่มีใครรู้ก็จะเริ่มคนที่ยังไม่รู้ก็
ครับเริ่มอธิบายใหม่ครับอาจารย์เพื่อ
เบื้องต้นนี่
เบื้องต้นให้เขาเข้าใจ
ผม ประมาณเป็น10 ปีแล้วมั้งผมมาขายลอตเตอรี่อะไรนะพวกร่างทรงพวก อะไรนี่หลายๆอย่าง
ครับ
ถามทีนี้เราก็ฟังเลขดังเลขอะไรไปนี่ก็เราไม่รู้เรื่องหรอกทีนี้ก็มีคนแก่คนจีนนะ อายุประมาณสัก80เมื่อ ไอ้หนุ่มเองไม่ต้องไปหาเลขอยู่ไหนเนอะ
อืม
ถ้าอยากถูกหวยนะ ดูกับหน้าปกลอตเตอรี่เลย เอาทำไมแกให้ปริศนาอย่างนี้เนาะ ถ้าอยากถูกก็ดูเลยดูรูปแล้วก็แปลเอาอยู่ในนั้น
ครับ
งวดแรกมารถพยาบาล2 คัน
อืม
ลูกเป็นรถพยาบาลเอ้าเราจะตียังไงเนาะนี่ เอาแบบนี้ดีกว่าถ้าเราคิดไม่ออกแล้วก็รถพยาบาลนับล้อได้4 ล้อมี2 คันก็44นี่ละ
อืม
วันแรกนะที่แปลเลยวันแรกที่แปล
เต็ม เลย ครับ
พอแปลปั๊บกับใส่44เลยวันนั้นออก44ตรงๆเลย
ครับ
ตั้งแต่วันนั้นเริ่ม จับทิศจับทางมา ได้เป็น10 ปีหมด ก็เริ่มรู้ทิศรู้ทางบ้าง แล้วก็ไปดูอย่างอื่นอีก พอดีมาก็ทำคลิปไปเรื่อยๆก็เลยตั้งเป็นอาจารย์แม่ไปเลย
อืม
สำหรับแปลปกอ่ะนี่แหละที่มาของอาจารย์แม่
ครับ ที่มาของอาจารย์แม่
อาจารย์แม่คือปกฉลากนะครับ
คือปกฉลากแปลปกฉลากแบบแต่ในกลุ่มที่ผมหรือ FC ผมก็จะเรียกว่าอาจารย์แม่
ครับ
เขาจะรู้แล้วเขาจะจับเลขตัวเดียว เขาจะจับเองก็ได้คือแบบลักษณะผมให้ไปแล้วคือแบบนี้ คือไปจับเอาเองก็ได้
อันนี้คืองวดที่แล้วเนาะ
เมื่อที่แล้วคือผมวางน่าจะเด่น 3อยู่แล้วล่ะ
วางมา อืม
ใครจะจับมุมไหนก็ได้
อืม
แต่ผมบอกว่าให้2 3 4 5มา2ตัวแน่นอนคือจากประเด็นนี้ก็ น่าจะได้นะอยู่ประมาณนี้ถ้าคนดูดีๆก็น่าจะได้
ถ้าไหลขึ้นอย่างนี้นี่เต็มๆเลยนะนี่
ก็คนถูก
ก็ไหลขึ้น 235
เออ 2 3 5 เลยน่ะ
3ตัวก็เยอะอยู่คนถูก 3ตัวเยอะ
คนถูกสามตัวเยอะใช่ไหม
ครับ
เยอะเยอะถือว่าเยอะเพราะว่าเขาดูทางออกเขารู้
จับทางอาจารย์ได้แล้วใช่ไหมครับ
คือเขาดูมานานแล้ว
อืม
คือเขาจะแปลไปของเขาเองเหมือนกัน
ถ้าเห็นแค่วงกลมเนี่ยเขาก็รู้แล้ว
เขารู้แล้วนะครับ อ๋อทั้งวันนี้ชอบ258
258ก็มีอยู่ในอาจารย์แม่นะ
คือเบื้องต้น หวยปลายปีเป็นหวยที่ยากมาก ถามว่ายากยังไงก็คือ set zero อ่ะคุณง่าย set zero ปลายปีเขาจะ
ครับ
set zero เลยผมจะต้อง แปลไปก่อนแล้วผมจะจูนทีหลังอีกเพราะว่าตัวเลขอาจจะโผล่มาอีก
อืม
เซตหนึ่งอยู่แต่ว่าอันนี้เป็นตัวรองพื้นไปก่อน
ครับ
ครับ
แต่บางครั้งก็รองพื้นก็ถูกเหมือนงวดที่แล้วอ่ะแค่รองพื้นไว้ก็ถูก
ครับ
งวดนี้จะมองไปที่ วัวกับเสือเนี่ย
วัวกับเสือ
จุดเด่นเขา
อืม
ถ้าเปรียบเทียบกับงวดที่แล้วงวดนี้น่าจะเป็นเลข2ตัวหมุน1ครั้ง
ตัวนี้ด้วยนะครับอาจารย์ ตัวนี้ด้วยใช่ไหม
นี่2นะเบื้องต้นมันจะเป็น2 3แบบตรงๆก่อนเลย
อืม
ถ้ามายึดโคเป็น9ก็ได้เพราะปีที่แล้วเขาก็ทำเป็น9ได้ด้วย เป็น9เอ้ยเป็นอะไรนะเป็น2เป็น2อันนี้เป็น2แล้วโคจะเป็น9 4ก็ได้ โคเป็น9ก็ได้ที่แล้วปี3ก็น่าจะ2 3คือตัวที่โอเคอะถ้าออกตรงๆคือแค่นี้เลย
2 3เลย
ตัวเดียวโดดๆเลย
ครับ
นอกจากออกเบิ้ลเนอร์4 4ถือว่าเป็นไปได้เพราะว่าทุกอย่างคือยืนยันในลูก
แม่เรียกอาจารย์แม่
คือเบื้องต้นตัว ถ้าแปลแบบง่ายๆสุดคือ2 3อ่ะ3 2เนี่ย ตัวเดียวโดดๆคือ2ตัวหมุน1ครั้งนะ แต่บนยังมีปัญหาอยู่ว่าจะเข้าโซนศูนย์หรือจะแยกแบบนี้ เนี่ยอาจารย์แม่นะจ๊ะ นี่680นะครับแคปก็แคปไปก่อนนะครับจะแปลเองก็ได้หรือจับคู่เองก็ได้ไปก่อนนะจ๊ะ
อาจารย์พอจะหยิบโชคให้หน่อยได้ไหม
ผมก็ได้ไปสอบถามลุงป๋องมาแล้วนะครับคุณผู้ชมบอกว่าลุงป๋องงวดนี้นะครับ ให้มา8อรหันต์นะครับ8อรหันต์ ตัดเหลืออยู่2ตัวเห็นกันชัดๆนะครับ2ตัวชัดๆ